ขออนุญาตอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวพิธีมอบควนรูครับ ท่านผู้แทนสาธารณสุขอำเภอรัตภูมินะครับหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดและหัวหน้าส่วนระดับ อำ การสามทอง
ก็เห็นไม่เต็มอยู่ดี
รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอา พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความได้ สมเด็จพระนางเจ้าพระหัตถ์และความจงรักภักดีของพระสงฆ์นิกร เพื่อน้อมสำนึกขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เกียรติและแสดงความสำนึกใน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ในชุดแรกครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ
โทรมา
บันทึกภาพนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ ขอเชิญตัวแทนองค์กรปก
นี่เลยมาอยู่ส่งให้เราข้างหลังนี่ ไม่ต้องมาบังอยู่มาส่งให้ เรียบร้อยฮะ
ครับห้องน้ำนะครับครับผม ครับ B นะครับโซน B เป็นการทำความสะอาดห้องน้ำรถไฟนะครับเรียนเชิญครับรถไฟนะครับซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ โซน C นะครับโซน C เจ้าหน้าที่แล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้าน โซน C นะครับเป็นการทำความสะอาด นะครับเรียนเชิญนะโซน B ทำความสะอาดห้องน้ำรถไฟนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญ ครับได้เลยนะครับ แจกกับผู้ร่วมกิจกรรมได้เลยครับ นะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลควนรู องค์การบริหารส่วนตำบลควนรูครับ เดี๋ยวจะจิตอาสาพระราชทาน วันนี้มีน้องนักเรียนจากโรงเรียน สะอาดนะครับได้รับมอบอุปกรณ์
ห้องไหน ห้องไหนมีรังผึ้งต้องเข้าไปนะคะ พี่เอสไปดูที่ห้องไหนมีรังผึ้งบ้างไป
สองสาม เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าหนึ่งสอง เรียบร้อย